มาวัดแล้วพี่น้อง
พิเศษพิเศษของในช่วงนี้ครับ แม่จะชวนมาสองคนอยู่หน้า
เนาะผู้สาวอยู่บ้านผู้เรื่องเกินหลาย มันหล่น
เอาละวันนี้ขอเสียงผู้สาวบ้านแขมนะจ๊ะ ของงานเพลงนี้พิเศษพิเศษนะคะสาวบ้านแขมเออสนุกทุกคนค่ะ ใจได้ ก็อยากบวชดอกบวชอยากบวชผู้บ่าวตารถแห่ เดี๋ยวยนต์ช่วยกันนะผู้สาวเด้อ สุดยอดสาวเสื้อชมพู มารอบเล็กกันเดี๋ยวดีรอบนั้นเนาะ สู้ไปน้ำกันค่ะวันนี้ สุดเด้อ สุขคนกันละกันค่ะ เพลงใหม่ๆในรอบนี้ พิเศษสำหรับพี่น้องสุขุสุขคนมาเอาคนเดียวน้ำกันค่ะวันนี้เรียกได้ทุกขนาดผู้สาว อย่าออกมาใหญ่หลายนะสิฮอด ใส่แล้วผลงานเพลงต่อไปจะให้ตามคำขอสาวสวยทุกท่านในรอบนี้แล้วกันนะ พิเศษสำหรับ คุณพี่คนสวยในรอบนี้ เสียใจค่ะ เอาพี่น้องไปขอผลในรอบนี้จักหน่อยสักวันกันแล้วกันเด้อ วันคุณ พี่น้องเด้อ นี่แหละเขาจะมาสูงมากๆที่แต่เนี่ยก็หมดอ่ะบางคนกินเอาเมาวันเล่นหน้าหาหน้ารถแห่นักกันมาเอาบุญแล้วกันคืนนี้ให้พี่น้องสุขสุขใจบุญได้หลาย
ว่าไหนเขาเก็บไปเนี่ย
ว่าจะเปียง นักคนนักเรียน
วันนี้แดดแรงมากเลย ฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจมันจะ
อภิปูชยามะ สาธโนปันเตมมานัสสะ อิเมสกาเตทุกขตาปนาการโพเตปฏิคัน ธัมหากังทีครตังหิต
ถูนะครับต่อไปเดี๋ยวนำเอา ผ้าพับกฐินทั้งเบิดนี่เข้ามาข้างในครับ เข้ามาทางเข้ามาเลย
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
เข้ามาข้างใน
เออเข้าไป เออ
เอออ่า ได้ เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาไกล ขยับออกอีกเรียงกันสามหนากระด้างสามคนไว้ก่อนเออเรียงไว้ก่อนอย่าเพิ่งถวายเพิ่นเอามาตั้งไว้ ตั้งไว้ก่อน เออเอาเอาตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน เออตั้งลงแล้วก็จับไว้เลยทีนี้เดี๋ยว เอ่อทายกเพิ่นก็สิภาวา คำกฐินเฮาก็อยู่จังซี่ก่อนเออ
พุทเทนะ
กฐินนัง
กฐินัง
อัฏฐารตัง
อัฏฐารตัง
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
สงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุ
โยมซอยกัน
สา ธุ เออองค์เอาเอาขามาถวายทั้งหมดเลยได้ใช้ศีลรับนำเออ เออ ทีนี้ใครเอามาถวายเจ้าอาวาส เออเอา ถวายแล้วก็ยกผ้าน องค์องค์องค์นั้นองค์เพิ่น ได้บ่เออถวายองค์นั้น เดี๋ยวก็ถวายใช้ศีลรับแล้วบ่ ทีนี้ หมดแล้วเนาะเออเรียบร้อย
เอตังสังฆสะกฐิ
เงินพี่น้อง
ทุสังอุปันนา
เอาไปหามาใส่นะข่อยสิเป็นคนเขียน
หยอดเงินกฐินพี่น้องนี่
เอาตามที่มันนับได้นี่มันชัวร์
นับได้
หยอดเงิน
ที่สุด
เฮ็ดตอนนี้
กฐินพี่น้อง
นอกจากสิมีขาอื่นที่เขามาโอนมาทีหลังก็จะค่อยว่า
ทอดกฐินพี่น้อง
ห้าสามสองจั่วจั่วจั่วเอาเอาเอา
กลับแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วจ้า เรียบร้อยพี่น้อง ได้สองแสน
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เงินแล้วเขาอยู่นำบัญชีน่ะไอ้ละ
กว่าพี่น้องสองแสนห้าหมื่นกว่า ยอดบ่ทันได้นิ่งพี่น้อง เออไปว่ากันใหม่พี่น้อง ครับ แค่นี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าบ่ฮู้สิคลิปหยังเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ